เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีรถอีโคคาร์สีสวยสดใสมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะคะ สวยงามมากคันนี้เป็นใครไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก Suzuki Swift นะคะ คันนี้เป็น Suzuki Swift ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล ค่ะ ที่เพชรยนต์เสนอขายเพียงราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ ไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลเมตร เท่านั้นเองนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบหก วิ่งแค่นี้ถือว่าวิ่งน้อยมากนะคะอ่ะไม่พูดมากนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรอบตัวรถกันเลยนะคะอ่ะมาดูส่วนของอันดับแรกเลย จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ดวงไฟตาสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยงารายงานนะคะ นะคะส่วนไฟสปอตไลท์ยังไม่มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้อ่ะมาดูส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ สีดำสัญลักษณ์ซูซูกิ อยู่ตรงกลางชัดเจน ส่วนทะเบียนนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปเลยนะคะห้ากไก่รอเรือสามเจ็ดสองศูนย์ จะได้ไปกับตัวรถเลยนะคะ อ่า มาดูส่วนของล้อกันก่อนค่ะอ่ากันต่อค่ะ ส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อขอบสิบหก มาพร้อมล้อนะคะอ่าเป็นยังเป็นขอบกระทะอยู่นะคะ สัญลักษณ์ Suzuki Swift นะคะ ก็คือบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้มาเดิมๆแท้จากโรงงานยังไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ทั้งคันเลย ยางได้ยางดันลอปปีสิบหกยางใหม่นะคะ ขอบสิบ มาดูส่วนของล้อนะคะ ล้อนะคะยังเป็นล้อกระทะอยู่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นขอบสิบหก มาพร้อมยางใหม่ค่ะ เป็นยางนะคะ ยี่ห้อดันลอปนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นยางใหม่ๆเลยลูกค้าทั้งสี่ล้อเลยนะคะ สำหรับนะคะ มาดูส่วนของนะคะใต้ซุ้มล้อกันค่ะลูกค้านะคะ ยังได้ความเดิมความใหม่ นะคะ เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ใช้งานนะคะอ่าให้ดู อ่าถัดมาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นส่วนของกระจกมองข้างพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ คนที่สนใจแล้วอยากมาดูรถตัวจริงมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ส่วนรอบตัวรถนะคะ ที่เปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แล้วก็มาพร้อมปุ่ม Smart Entry นะคะ ก็คือเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กดแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ มาดูส่วนของรอบตัวรถด้านหลังกันต่อค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะนะคะ เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง นะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แต่ว่าไฟเลี้ยวนะคะ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะคะ รถคันนี้ค่อนข้างจะทันสมัยและยังตอบโจทย์วัยรุ่นอยู่นะคะ เป็นแนวสไตล์สปอร์ต สวยนะคะ คล้ายๆทรงมินิคูเปอร์นะคะ สำหรับ Suzuki Swift จี แอล หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้ มีสปอยเลอร์นะคะมาให้ด้วย แล้วก็ไฟดวงตาที่สามนะคะ หรือว่าไฟบีบอยู่ด้านนี้นะคะ อ่ะแล้วเรามาดูนะคะ ส่วนของด้านในกันต่อค่ะ ลูกค้าไปดูความใหม่ความเดิมของภายในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ่ะมาดูส่วนของด้านในค่ะ มาดูอันดับแรกค่ะสำหรับแผงประตูนะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ที่จับเปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะ สำหรับปุ่มปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ ด้านฝั่งคนขับนะคะ ยังปุ่มเดียวอยู่นะคะ แล้วก็มาดูส่วนของนะคะ ปุ่มสตาร์ทก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะ ส่วนของมาลายพวงส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบสามก้านสีดำตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกสัญลักษณ์ตรงกลางเป็นซูซูกินะคะ เป็นตัว S นะคะ เป็นโครเมียม ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นระบบเล่น วี ซี ดี แล้วก็ระบบ เอฟ เอ็ม นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ค่ะ แล้วก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ยังปรับมืออยู่ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็ ที่จุดนะคะ บุหรี่ให้ค่ะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินค่ะ เงินเมทัลลิกนะคะ ตรงนี้ก็คอนโซลด้านกลางตรงกลางก็ยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะคะสำหรับวัยรุ่นขับสบายๆนะคะ ไปทำงานขับทำงานขับไปโรงเรียนนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ อ่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระ นะคะ เก็บสัมภาระพวกเหรียญนะคะ หรือว่า สิ่งของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะคะ ของคนขับหรือผู้โดยสารนะคะ ของเจ้าของแล้วแต่สะดวกเลยนะคะอ่าแล้วก็คอนโซลถัดมานะคะ ด้านข้างนะคะ คนขับ ตรงนี้ก็เขาทำมาเพื่อ วางอะไรเอ่ย ทิชชู่ก็ไม่ได้ <laughs> ค่อนข้างจะเล็กนะคะ ตรงนี้ นะคะ ค่อนข้างจะเล็กพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวก แล้วก็จะมีตัดด้วยสีเงินเมทัลลิก ใส่เหรียญได้ค่ะ ตรงนี้วางโทรศัพท์มือถือได้เช่นกันนะคะ ส่วนเก๊ะด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่เก็บเอกสารเก็บสัมภาระเอออันนี้เก๊ะด้านล่างถือว่าตอบโจทย์อยู่ถือว่าใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ อ่ะแล้วก็ด้านบนนะคะ มีนะคะที่บังแดดให้ นะคะ แล้วก็มีกระจกอ่าคนขับมีด้านฝั่งคนขับจะมีกระจกให้นะคะ อ่ะมาดูส่วนของเบาะกันค่ะ มาดูส่วนของเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่งค่อนข้างนุ่มสบายนะคะ เวลาเดินทางไกลเนี่ยนะคะ ตอบโจทย์อยู่นะคะ ลูกค้าสะดวกสบายนะคะ นุ่มนะคะ เป็นสีดำนะคะ จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ คุมโทนไม่ว่าจะเป็นด้ายเดินตะเข็บนะคะ แล้วก็ ตัวเบาะเองนะคะ ค่อนข้างจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยเอามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าค่อนข้างกว้างนะคะ เหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กนะคะอาจ๊ะจ๋าให้ดูกันก่อนนะคะ อันนี้จ๊ะจ๋าพับเบาะให้ดูกันก่อนนะคะ เบาะพับได้ค่อนข้างเกือบสี่สิบห้าองศาเลยนะคะสำหรับใครที่อ่าขายของตลาดนัด หรือว่าจะไปขายของไปรับของมาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายของออนไลน์อย่างเงี้ยไปรับของที่ตลาดสำเพ็งไปตลาดโรงเกลืออะไรอย่างเงี้ย เสื้อผงเสื้อผ้าหรือของสินค้าเบตเตอร์เลตเนี่ยตอบโจทย์นะคะขนของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้านะ ตอบโจทย์จริง ๆ อ่า รถคันนี้นะคะ ไม่เล็กนะคะ หรือว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะ โอ้โหจ๊ะจ๋าอือหือเนี่ยค่ะ ถ้าเอาเบาะขึ้นนะคะ คนนั่งได้สามคน เบาะยังไม่ติดนะคะ ขายังไม่ติดเบาะคนขับด้านหน้าเลยนะคะ ส่วนนะคะ ด้านบนนะคะ ศีรษะก็ถือว่า จ๊ะจ๋าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยนั่งศีรษะนี่ก็ยังเหลือเยอะนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนสำหรับรถ Suzuki Swift คันนี้นะคะ อ่ะมาดูประตูนะคะประตูที่ห้ากันค่ะลูกค้า อ่ามาดูประตูที่ห้ากันนะคะอ่าด้านหลังด้านนี้นะคะ ถ้าไม่พับเบาะลงก็สามารถเก็บสัมภาระเก็บของใส่รองเท้าของกระจุกกระจิกนะคะ เบ็ดเตล็ดได้นะคะ ใส่รองเท้าใส่เสื้อผ้า หรือว่าใส่หมอน <laughs> ผ้าห่มนะคะ ถือว่าใส่ได้เยอะพอสมควรนะคะรถคันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ ส่วนของห้องเครื่องกันค่ะนะคะ ให้ดูความเดิมความใหม่นะคะ ของเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เชื้อเพลิงเบนซินค่ะ นะคะอ่าให้ดูความเดิมความใหม่นะคะ รถคันนี้นะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องอะไหล่น็อตทุกชิ้นทุกส่วนเป็น part เดิมจากโรงงานทุกชิ้นค่ะ สังเกตยังไงนะคะ ว่ารถยังไม่เคยผ่านการชนมาลูกค้าสังเกตจากรอยน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยคายนะคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้า นี่เริ่มทั้งคันเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งนะคะ สบายใจได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ขายรถเกรด เอ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ ลูกค้ารับไปก็ไม่ต้องกังวลกลัวเราย้อมแมวขายให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ เราการันตีและรับประกันจากการขายของบริษัทเพชรยนต์มากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามให้ช่องของจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ รถสวยเกรด เอ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการจะให้จ๊ะจ๋าทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ